สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sleepingp วันนี้เราอยู่กันในเกม The Wandering Village ก็คือเราจะมาสร้างหมู่บ้านบนหลังสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งตัวอย่างใหญ่เลยทุกคน มันสามารถแบก เราทั้งหมู่บ้านได้เลย เป็นเหมือนมีแผ่นดินอยู่บนหลังของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สร้าง บนนั้นกัน เราไปดูกันเลยว่า เราจะสร้างมันเป็นยังไง ชื่อ หมู่บ้าน Sleeping เฮ้ย ไปเลย
Driven from our homes by the toxic spores, we kept.
โอ้
But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
ช่วงที่เวลาเกิด มลพิษ โอ้โหน้องตัวใหญ่มาก ในที่สุดเราก็เข้ามาแล้ว หัวหน้าหมู่บ้าน บอกเรายินดีต้อนรับ โอเค โอเค เราต้องการ อ๋อ ให้เราเปิดสมุด มีสมุด อ๋อ มันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไร ให้เราขยับ กดหยุดเวลา อ๋อ วิว อ๋อ เจ้าตัวนี้ชื่อ ออนบู ออนบู โห น้องหลับอยู่ น้องนอนอยู่ตัวเบอเริ่มเลยทุกคน แล้วก็เข้าสู่หน้าต่างโลก โอเค โลกยังใหญ่ โอ้โห กลับไปที่หมู่บ้านของเรา ให้สร้าง 8 เต็นท์ เราสร้างตรงไหนดี เดี๋ยวนะ โอ้โห สร้างตรงไหนดี ตรงกลางละกันนะ นี่ไงเต็นท์ สร้าง โอ้โห สร้างกันใหญ่ เราต้องหาสิ่งของ มาเพิ่มกดอะไร อ๋อ โอเค เรามาหา ทรัพยากร เราต้อง บอกตำแหน่งให้พวกเขารู้ พวกเขาจะได้มาหา ของทำบ้านกัน ตัวละครน่ารักดีทุกคน ดูสิ วิ่ง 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 น่ารัก ดูข้างนอกสิ น้องอาบู ดูน้องอาบู น้องอาบูหลับอยู่ โอเค น้องเราหลับอยู่ ให้เราเก็บเบอร์รี่เหรอ เก็บเบอร์รี่เหรอ เบอร์รี่ เบอร์รี่ นี้หรือเปล่า น่าจะเป็นต้นเบอร์รี่ อันนี้ แล้วก็เบอร์รี่น่าจะอยู่นี่ โอเค ต้นเล็กๆน่าจะเป็นเบอร์รี่ ใช่ไหม อ๋อใช่ พวกนี้คือต้นเบอร์รี่ ต้นน้อยๆ โอเค เรียบร้อย มีฟาร์มหนึ่งฟาร์ม สร้างฟาร์ม ฟาร์ม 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 สร้างฟาร์ม เอ๊ะ น้องตื่นแล้ว เดี๋ยวนะ สร้างฟาร์ม ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค สร้างฟาร์ม ดูน้องสิ เฮ้ย น้องเดินจริงด้วย ดูสิทุกคน น้องเดิน วิน้องมี1 2 3 น้องมี6ขา แล้วน้องก็ มีเขา แล้วก็มีหาง โอ้โห เดี๋ยวนะ มี2คน แล้วเราก็ให้เพิ่มพื้นที่ในการทำฟาร์มตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ให้มีคนทำฟาร์ม3คน อันนี้มี2 โอเค 3คน มี นักสมุนไพรเหรอ herbalist อ๋อ สร้าง นี่ ไว้ใกล้ๆกันเลย เอาไว้ใกล้ๆกันแล้วกันเนาะ โอเค ดูชาวบ้าน ดูสิ กำลังทำงานกันใหญ่เลย ตุ๊กตาน่ารักมากอะทุกคน ดูสิ กำลังทำงานอย่างแข็งขัน ช่วยกันยกน้ำ โอ้โห ได้แล้ว แอร์เวล กับ เดี๋ยวนะ อันนี้ให้มีคนอยู่ก่อน อันนี้ โอเค ปลูกสมุนไพร แอร์วิล แอร์วิล คือ อ๋อ ที่กรองน้ำ จัดไปเอาไว้ใกล้ๆ แถวๆนี้แล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เรา เลือกครัว ห้องครัว ทีนี่ไง ให้เราเลือกห้องครัว เสร็จแล้ว โรงตัดไม้ โรงตัดหิน แล้วก็มีห้องครัว โอเค โรงตัดไม้ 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 นี่ โรงตัดไม้ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะ แล้วก็โรงตัดหิน ไว้ใกล้ๆหิน แล้วก็ห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวอยู่ไหน อ๋อ ห้องครัวกำลังไอ้นี่อยู่นี่นา กำลัง วิจัยอยู่ โอเค มีหิน มีไม้ ไม้พออยู่นะ พอไหม พออยู่มั้ง แล้วก็ถอยออกมา อุ้ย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 อะไรอ่ะ อ๋อ ตกใจ น้องหาว ไอเราก็นึกว่ามีอะไร ตกใจหมด แล้วก็มีหนึ่งห้องครัว ห้องครัว ห้องครัว เดี๋ยวนะ ห้องครัวเหรอ ห้องครัว ง่าย ห้องครัวไว้ตรงใกล้กับ น้ำแล้วกันนะ โอเค อันนี้ขาด อ๋อ ต้องหาจากตรงนี้ อันนี้เราก็ให้คนอื่นมา หา หินไว้ โอเค แล้วก็ต้นไม้ จะได้ มาทำ สิ่งต่างๆได้ นี่ โอ้ มี อันนี้น่าจะเป็นคุณหมอมั้ง หมอสมุนไพร นี่ อ๋อ เป็นนักวิจัยแหละ โอ้ นี่ไงเต็นท์ นี่ น้องเดินแล้ว ห้องครัว เราปลูกอันนี้อยู่ อันนี้ไม้ โอ้โอ้ อันนี้ มี worker post กับมี ที่เก็บเหรอ หนึ่ง worker post อันนี้ แล้วก็ query อยู่ในอันนี้หรือเปล่า ไอ้ worker เนี่ย ที่คนงานอยู่ คนทำงาน โอเค เรามารอ เรามาดูน้อง เอ้า โอ้โห โห น้องลุกแล้ว น้องก็เดิน โอเค ดูซิเราเดินไปทางไหน วันนี้เส้นทางที่น้องเดิน โอ้ แสดงว่าถ้าเราสร้าง สิ่งก่อสร้างที่สามารถสั่งน้องได้ น้องก็ไปตามทางที่เราบอก แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างเลยทุกคน เรามาดูอันนี้คืออะไร Construction Transport Harvest General โอ้นัก อันนี้ โอเค มี อันนี้แล้ว หมอ เหรอ อันนี้ไม่ใช่ Village Doctor หมอของ หมอของหมู่บ้าน นี่ คุณหมอ คุณหมอ โอเค สมุนไพรเต็มเลย ทุกคนช่วยกันทำงาน เลิศเลิศ มาได้เรียบร้อย สเวกหัน เดี๋ยวนะ อ๋อ เรากำลังวิจัยอยู่ได้เลย จัดไป ทีนี้ก็มีคุณหมอสองคน ว้าว ใครบาดเจ็บก็อันนี้ได้ เราสร้างอันนี้ดีกว่าทุกคน ที่เก็บของ น่าจำเป็นต้องใช้ นี่อะไร ครัวของอนบู โอเค เรามีอันนี้แล้ว อันนี้ ที่เขาต้องการให้เรา โอ้จำกัดพื้นที่ในการวางด้วย งั้นเอาไว้แถวนี้แล้วกันนะ โอเค อันนี้เป็นที่เก็บของ เราจะได้มีที่เก็บ สร้างทางก่อน ดีนะทางเดินไม่ได้เสียอะไร ไม่งั้นเปลือง แต่ว่าก็ต้องให้ คนในหมู่บ้านช่วยกัน อันนี้อยู่ เอ้า เป็นไรอ่ะ อุ้ยน้องติดพิษ คนในหมู่บ้านติดพิษ โอ้ดีนะเรามีหมอพอดีอ่ะ โอ้โห คุณหมอนี่ไง คุณหมอเอา สมุนไพรมาให้แล้ว ยังไง โอ้โห รักษาเรียบร้อยจ้ะ ช่วยกัน อู้มาได้แล้ว แล้วก็ ส่ง ไปทำงาน ส่งไปยังไงอ่ะเธอ เนี่ยเหรอ ส่งไป อ๋อ กำลัง ช่วย คนอื่นที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ อ๋อ เราสามารถส่งคนไปหาคนมาเพิ่มได้นะทุกคน อย่างนี้นี่เอง อันนี้ส่ง แล้วก็มีไมโครโลจิส สร้างไมโครโลจิสคืออะไร อันนี้เหรอ ไมโครโลจิสคือ เห็ด สร้างตรงนี้ไม่ได้ อุ้ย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 น้อง ใจเย็นๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องใจเย็นน้องเป็นอะไร เห็ด เห็ด เห็ดเอาไว้ตรงนี้ เห็ดแล้วก็ ห้องอาหาร ครัวของอนบู ครัว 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 ครัวของน้อง ทำอาหาร ทำอาหารให้น้อง ครัวได้แล้ว มี ผู้ให้อาหาร1คนเหรอ ให้อาหารน้องยังไงอะ ถ้าชุบไป ดูซิ อ๋อเราต้อง มีตึกที่สำหรับ คนที่ให้อาหารน้อง ตึกอะไรอ่ะ หินหินหิน นี่เห็ด คนที่อุ้ย น้องตื่นแล้ว เราต้องหา นี่ ให้อาหารน้อง เอาไว้ตรงนี้นะ ใกล้ใกล้น้อง ให้อาหารน้องด้วยเครื่องนี้ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง อันนี้คุณหมอสำหรับน้องอนบู อนบูอนบู ทำอาหาร นี่ทุกคนก็มากินข้าวด้วยแฮะ ชาวบ้าน อาหารเหลือ29อ๋อยิ้มแล้วเย่เยี่ยมเลยน้ำ ตอนนี้แห้งแล้งเหรอ อ๋อน้องเดินทุกอย่างฤดูคืออยู่ที่น้องหมดเลย ดูสิ นี่ไง เอาอาหารให้น้อง มีอาหารหรือยัง ดูสิ อันนี้วัตถุดิบยังไม่มียังไม่พอ อันนี้ ต้องรอเห็ดเกิด น้ำก็ไม่พอทุกคน ถ้าจะผลิตน้ำ ที่หมู่บ้านนอนชาวบ้านนอน อันนี้กลับมาหรือยังนี่ กลับมาแล้ว อันนี้ เราก็บอกน้องไม่ได้ด้วยนะ น้องก็เดินไปเรื่อยๆน้องบอกน้องหิวอ่ะ น้องหิวมากเลย เห็ดเราก็ยังไม่เสร็จเลยอะทุกคน น้องนอนก่อนละกัน <laughs> อาหาร น้ำไม่พอ อันนี้ก็ไม่มีน้ำจ้ะ น้ำหมดเมือง อันนี้ด็อกเตอร์ เราต้องหา ให้เขาเก็บ เชอรี่ไปแทนก่อน โอ้ยน้อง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  ใจเย็นๆอ๋อน้องนอน โอ้โห ตรงนี้คือ ไม่มีน้ำเลยทุกคน นี่เราส่งคนไปก่อน พออันนี้ไปเอาน้ำมาเราก็ถึงจะ สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ แต่เรายังไม่สามารถเอาอันนี้ให้น้องได้เลย นี่ก็ยืนรอ เราก็รอ เพราะว่าไม่มีน้ำ น้ำเกลี้ยง เพราะสภาพภูมิอากาศ คนเอาน้ำกลับมาหรือยัง โอเค เราออก เราทำน้องตาย ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ ก็ใครสนใจก็ไปโหลดมาลองเล่นกันได้ เล่นแล้วมันมีการที่แบบว่าน้องสามารถตายได้เหมือนกัน ก็เพิ่งรู้นี่แหละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง sleepingp ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบเกมนี้อยากให้เล่นต่อหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away.